มอเตอร์ขนาดเท่ากัน แบตเตอรี่ความจุ 1.69 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่ากัน ของ H6 รุ่นพี่เขาเป็น 1.5 เทอร์โบบวกกับระบบไฮบริด แต่ของตัว Jolion เป็น 1.5 เบนซิน NA บวกกับระบบไฮบริด ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงแล้วก็มีค้ำโช้ค ด้านหลังเป็น torsion beam เป็นคาน H6 ก็เป็น multi-link ส่วนตัว Jolion เขาจะเป็นคานสำหรับด้านหลังนี่ก็ทำให้มันเหมือนแบบคนสวยมีไฝเม็ดใหญ่อะแต่มีไฝในยุคนี้เราไปเลเซอร์ออกได้ง่ายๆ แต่ตัวนี้เราจะรอใครอะใบปัดน้ำฝนหลังเขารู้นี่ Great Wall เขารู้นี่ ใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม All New Haval Jolion Hybrid SUV รถโมเดลใหม่จาก Great Wall Motor ภายใต้แบรนด์ Haval นะครับ เป็นแบรนด์ SUV ของเขานะครับ Great Wall เขามีหลายแบรนด์นะ มี ORA มี Poer มี Wey นะ Haval ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเปิด Haval H6 ไปแล้ว ก็คือฮาพอสมควรเพราะว่าให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็ม แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับสำหรับรถยนต์ Haval นะครับ นี่คือ Haval Jolion ครั้งนี้เป็น All New ไม่พอเป็นแบบ World Debut ด้วย เอ๊ะทำไมผมบอก World Debut ตัวนี้มาจากจีนนี่ ผมจะบอกว่าที่เราเคยแชร์กันในอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านี้ ที่เขาพลางวิ่งแล้วแบบหน้าตาเป็นแบบนี้ทำไมต้องพลางไม่เหมือนนะครับ หน้านี้เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย คุณเอามาเทียบเลย หน้าที่เป็น China version กับหน้าไทยเวอร์ชันเดิมจะเป็นหน้าตัวใหม่คือหน้า Minor Change ของ Jolion ที่เมืองจีน แต่ทางไทยเขาไปเจรจาไปขอมาก่อน นี่คือ insight นะครับที่ผมไปเจาะไปถามมา ไม่เหมือนกันเลยทั้งในตัวชุดโคม แล้วก็ชุดไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ Daytime Running Light เนี่ยตัวนี้ Daytime Running Light แล้วก็ชุดตัวที่เป็นไฟ Welcome Light รวมถึงไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนสีได้เป็น Welcome Light แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันเห็นไหมครับ มันต่อเนื่อง แต่ Jolion ก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวที่เมืองจีนเขาก็เป็น World Premiere เหมือนกัน มันคนละชิ้นมันแยกกัน มันตัดตรงนี้นะครับ ตัวนี้จัดเต็มกว่าโคมชุดนี้แพงกว่านะฮะนี่คือเป็นครั้งแรกในโลก แล้วก็เป็นครั้งแรกในโลกที่โมเดล Jolion ที่เป็นเหมือน B SUV เป็น crossover ที่จริงมัน B บวก C นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นครั้งแรกในโลกสำหรับโมเดล Jolion ครั้งแรกอีกแล้วนะครับสำหรับเมืองไทยแล้วก็สำหรับโลกเลย Jolion ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดก่อนหน้านี้ที่เมืองจีนเขาจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ก็เป็นไฮบริด 1.5 เบนซิน ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมอยู่ที่ 190 แรงม้า รายละเอียดอยากรู้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ H6 ก็เป็นรถไฮบริดเหมือนกันแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร body เนี่ยคนละไซส์แน่นอนนะครับ body ของเขาความยาวจากหน้าถึงหลัง4เมตร4ความกว้างเมตร8ความสูงเมตร6แล้วก็ฐานล้อไฮไลท์เลย ฐานล้อ 2.7 เมตร wheelbase คือวัดจากดุมล้อหน้าจนถึงดุมล้อหลัง 2.7 เมตร ฐานล้อระดับนี้ก็คือรถ C segment อย่างพวก Toyota Corolla เลยที่เป็นรถขายดีระดับโลก แต่ยังสั้นกว่า Haval H6 นะครับนะตัวนี้ ฐานล้อ 2.7 เมตร แล้วความยาวของตัวรถสั้นกว่า Haval H6 อยู่ 20 เซนติเมตร ก็เรียกได้ว่าเห็นว่าเขาวางตำแหน่งทางการตลาด แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับ ใหญ่กับเล็กค่อนไปทางใหญ่นะฮะ อันนี้มันเหมือน B บวก C เข้าไปนะครับ แล้วก็มิติตัวถังพอๆกับใครก็คือพอๆกับเบอร์หนึ่งของตลาดเลย Honda HR-V Toyota Corolla CHR Nissan Kicks นะเนี่ยพวกนี้เลย Mazda CX-3 นี่ก็ใช่ นี่คือกลุ่มเดียวกับเขาเลยนะครับ แต่คราวนี้เป็นรถไฮบริด ในส่วนของความแรงของรถคันนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแรงหายห่วงเลยนะฮะ ความแรงอยู่ที่ 190 แรงม้า เป็นความแรงที่วัดจากมอเตอร์กับเครื่องยนต์ผสมกันแล้วนะครับ แล้วถามว่าถ้าเทียบกับ H6 ล่ะ H6 เขา 243 แรงม้า แต่จะบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดของ Jolion กับ H6 เนี่ยเหมือนกันนะครับ ใช้ชุดเดียวกันเลย มอเตอร์ขนาดเท่ากัน แบตเตอรี่ความจุ 1.69 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่ากัน แล้วทำไมมันแรงต่างกัน เพราะว่าของ H6 รุ่นพี่เขาเป็น 1.5 เทอร์โบบวกกับระบบไฮบริด แต่ของตัว Jolion เป็น 1.5 เบนซิน NA บวกกับระบบไฮบริด ทีนี้แยกกันชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ตัว H6 ฐานล้อเขา 2.738 เมตร ตัวนี้ 2.700 เมตร แล้วก็ความแรงแตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าคุณต้องการความสะดวกสบายเดินทางไกลหายห่วงความแรงต่างๆ แต่ก็จะกินน้ำมันเพิ่มมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังประหยัดอยู่ในความเป็นไฮบริดนะครับ คุณเล่น H6 นะราคาไม่ได้แพง1.2 ล้านกว่าๆคุณไปเนี่ย 4-5 คนลอยๆ สบายๆ ตรงนี้ผมจะไม่ห่วงเลย แต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่น เป็นผู้หญิงน้ำหนักตัวกัน 45 กิโลกรัมนะครับ บรรทุกของไม่เยอะไปกับเพื่อน 3-4 คน ตัวนี้ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอ เพราะว่ามันจะมีระบบไฮบริดเนี่ยในส่วนของมอเตอร์ช่วยออกตัวแบบลอยๆนะแล้วแรงม้าสูงสุด 190 แรงม้า ฉะนั้นทางไกลเนี่ยก็สบายหายห่วง แต่ถ้าครอบครัวใหญ่ของเยอะขนเยอะคุณไป H6 ตัวนั้นแรงกว่าเพราะว่าเป็น 1.5 เทอร์โบกับไฮบริดตัวนี้เป็น 1.5 NA กับไฮบริดในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงแล้วก็มีค้ำโช้คค้ำบนค้ำล่างเลยทีนี้ด้านหลังเป็น torsion beam เป็นคาน H6 ก็เป็น multi-link ส่วนตัว Jolion เขาจะเป็นคานสำหรับด้านหลัง ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องไปทดสอบดูว่ามันจะนุ่มนวลแค่ไหนนะครับวิธีการเซตของเขาแต่ก็จะเห็นว่าต้นทุนก็คนละแบบ แต่ที่อลังการเลยคือโคมไฟหน้าเห็นไหมครับเป็น projector lens 3 ดวงโหชุดไฟจัดเต็ม กล้องรอบคันเนี่ยมีกล้อง 360 องศา กล้อง ADAS นะครับ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control แต่ใช้กล้องด้านบนเป็นตัวจับภาพแล้วก็คำนวณระยะห่างนะไม่ได้ใช้เรดาร์ด้านหน้า ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคำถามว่านี่คืออะไร นี่คือปิดไว้เฉยๆ รถนี่ผมดูแล้วคือขายดีแน่นอนนะครับ เกือบจะ perfect ทุกอย่าง มาติดอีแผ่นตัวนี้แผ่นพลาสติกสีดำตัวนี้คือที่เมืองจีน ตัวนี้เขาดีไซน์เขาจะใช้เรดาร์แล้วข้างบนเป็นกล้อง แต่จะเป็นกล้องที่แบบ mono หน่อย ไม่ใช่กล้องสเตอริโอแบบนี้ แล้วเราเปิดตัวก่อนเขา เขาก็ดีไซน์แบบนี้มาให้สำหรับชิ้นส่วนตรงนี้ คือนึกภาพว่าอย่างพวก Honda Accord ไอตัวเรดาร์ด้านหน้าเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นหลุมลงไปนึกออกไหมหลุมลงไปแล้วก็เรดาร์อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ คือเขาปิดมาแบบมันต้อง ชิ้นโครเมียมมันต้องต่อไปนี่ใช่ไหมครับ สีโครมแล้วก็ตรงนี้ต้องไม่มีอะไรอ่ะเขาปิดมาให้ง่ายไปหน่อย ตรงนี้ก็ทำให้มันเหมือนแบบคนสวยมีไฝเม็ดใหญ่อ่ะแต่มีไฝในยุคนี้เราไปเลเซอร์ออกได้ง่ายๆ แต่ตัวนี้เราจะรอใครอ่ะ จะเปลี่ยนให้ อาจจะเป็นพวกสำนักแต่งนะทำชุดแต่งสเกิร์ต คือรถเนี่ยสวยเลยครับ เนี่ยผมบอกว่าเป็น World Debut เพราะว่าของเมืองจีนเขาตัวกระจังหน้าจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะไม่มียกขึ้นมาไม่มีชิ้นนี้ เซ็นเซอร์กะระยะตัวนี้ก็จะช่วยวัดระยะแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเบรกให้เวลาที่ความเร็วต่ำเพราะว่ากล้องข้างบนก็จะใช้เมื่อความเร็วสูงนะครับ ตกแต่งนะครับโอเคเลยเนี่ยมี diffuser ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีลิ้นตัวนี้นะครับ หลังคา panoramic sunroof บานใหญ่ยกเปิดได้นะครับ กดเปิดปิดไฟฟ้าทั้งในส่วนของม่านทั้งตัวเปิดรับลมเปิดได้นะครับ ยกไปถึงข้างหลังเลย แต่งมาให้พร้อมมีคิ้วโครเมียมบนล่าง สัญลักษณ์ HEV นะเขาเป็น XEV นะครับ ก็คือเอาเบนซินมา cross กับระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าคือมอเตอร์ไฟฟ้า ล้อเป็นล้อ 18 นิ้ว ลาย two-tone แล้วก็ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยยางติดรถขนาด 225 55 18 เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะตึงตังแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวไว้ลองใช้งานจริงนะครับ แล้วก็นี้เป็น trim ตัวท็อปนี่มีลายเซ็น Haval อยู่ตรงนี้ เส้นสายเป็นยังไงครับ มีราวหลังคามาให้เสาอากาศครีบฉลาม เป็นรถไฮบริดนะครับ ก็เติมได้ E20 โอ้โห ด้านท้ายอลังการมาก ๆ ชุดโคมเขาเนี่ย เป็น LED แบบ Full LED เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟเบรก ไฟเบรกจะยาวซ่อนอยู่ข้างใน ตัวนี้ก็เป็นชุดไฟหรี่ไฟสัญญาณต่างๆ คือซ่อนกันอยู่เยอะมาก แต่ไฟเบรกคือชิ้นนี้ เบรกปื๊ดสวยงาม ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีได้เป็นสำหรับตัวไฟเลี้ยว ข้างในก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็สัญลักษณ์ Jolion แล้วก็เถียงกันจะเป็นโจชูเลียน หรือจะเป็น Jolion เป็น Jolion นะครับ Jolion HEV Great Wall Motor แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ใบปัดน้ำฝนหลังเขารู้นี่ Great Wall เขารู้นี่ ใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ อ๋อ ถ้าเจาะใส่กระจกง่ายๆแบบนี้ผมว่าเดี๋ยว ORA Good Cat ต้องมานะครับ เขาเจาะใส่ไปที่กระจกเลยอ่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์เขามีเรื่องของ aerodynamic นะครับ ลองดูจะช่วยได้แค่ไหน แต่ทำมาสวยจบเหมือนกันนะครับนี่ด้านล่างมี diffuser ชุดแต่ง ตัวนี้เป็นทับทิมนะครับ ไม่มีหลอด ก็ไม่ต้องไปหาทำนะครับ เดี๋ยวคงมีคนไปใส่เวลาซื้อไป ไฟมันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ ในส่วนของระบบไฮบริด Haval Jolion นะครับ เรื่องของการระบายความร้อนสำคัญนะ เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดแยกกันแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำส่วนด้านหลังเป็น air cooler นะครับ แยกยังไง ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็จะมีปั๊มน้ำมีหม้อพักแยกต่างหากชัดเจน นี่คือหม้อพักของฝั่งเครื่องยนต์นะครับ แต่ในส่วนของระบบไฮบริดในตัวอินเวอร์เตอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำจะมีหม้อพักของฝั่งตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แยกกันชัดเจนนะครับ อย่าลืมดูสี อย่าลืมตรวจในเรื่องของการรั่วซึมต่างๆ ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดด้านหลัง ระบายความร้อนด้วยอากาศ จะมีช่องเพื่อดูดอากาศเข้าไป แล้วมี blower มีพัดลมอยู่ด้านท้าย ดูดความร้อนออกไปด้านท้ายรถ นี่คือด้านหลังเนี่ยแบตเขาจะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ แบตไฮบริดขนาด 1.69 กิโลวัตต์ชั่วโมงก็เท่ากับที่อยู่ใน Haval H6 เลยนะแล้วก็เรื่องของการเก็บงาน layout อะไรต่างๆ เท่าที่ตรวจเช็คดูนะครับ ถือว่าทำมาเนี้ยบพอสมควรนะครับ เพราะว่าระบบพวกนี้สั่งของมาจากเมืองจีนก็จริงนะครับ แต่เอามาติดตั้งโดยช่างโดยวิศวกรคนไทยในโรงงานของ Great Wall Motor ที่จังหวัดระยอง แล้วก็การเก็บงานสำคัญเลยเรื่องของการซีลปิดเรื่องของความชื้นน้ำสนิมนะก็ถือว่าเท่าที่ผมตรวจดูนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะอยู่ด้านหลัง และที่ผมบอกไปนะครับในเรื่องของการขับขี่ตัวเนี้ยเขาจูนมาแล้ว มีค้ำตัวถังมาให้ด้านบนนี่เหล็กค้ำตัวถังตำแหน่งนี้โอเคแล้ว ถ้าใครอยากได้ดีไซน์ที่มันซิ่งกว่านี้สำนักต่างๆ ก็ดีไซน์ให้มันลงล็อก แต่เขามี layout ตัวอย่างมาให้สำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งอะไร ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนขับจริงมีกันโคลงด้านล่าง และมีค้ำด้านบนนะครับ เพื่อค้ำให้ตัวถังมันนิ่ง เดี๋ยวผมคงจะได้ทดลองหลาย ๆ อย่างส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัย Active Safety เขามีครบอยู่แล้ว ABS EBD CBC เบรกในโค้ง ออกตัวบนทางลาดชัน คือมีครบเลยนะฮะเสริมด้วยพวก Advanced Active Safety คือระบบช่วยเบรก ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบโยกรถหลบพวกรถใหญ่อะไรเงี้ยมีเหมือนกันยกมาจากในตัว Haval H6 เลย ดูงานประกอบถือว่าเนี้ยบพอสมควรนะในตัว Haval Jolion ตัว ECU ของ Bosch นี่โชว์กันอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะติก็คง <laughs> อีฝาตัวเนี้ยนะใส่ลายเซ็นใครก็ได้นะครับ จะพิมพ์ Haval Great Wall ก็ได้นะล้นๆไปหน่อยนะ เสียดายนะตรงนี้จะได้โชว์อะไรบ้างนะครับ แต่ก็เป็นฝาปิดตัวห้องเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ ภายในของ All New Haval Jolion โอ้โหสวยหรูนะครับ จอขนาด 12 นิ้ว หน้าปัดก็เป็นดิจิตอลขนาด 7 นิ้วพวงมาลัย multifunction แล้วก็ดีไซน์แบบนี่ฮะตกแต่งเป็น rose gold แล้วก็พวกนี้เป็น soft touch หุ้มหนังนะครับ หนังสังเคราะห์ รายละเอียดเก็บให้หมดเลยนะครับ ชิ้นงานตกแต่งที่ลายเป็นแบบดูหรูหรา ไฮไลท์ก็คงเป็นชุดคอนโซลเกียร์ที่เป็น high deck สูงขึ้นมา แล้วก็เข้าเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ ใช้มือหมุนเอาดีไซน์แบบคริสตัลนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ครบเลยโหกระจกตัดแสงอัตโนมัติและไฮไลท์ก็คือตัวนี้เลยซันรูฟขนาดใหญ่หลังคา panoramic sunroof เบาะนั่งต่างๆนะมีความเรียบหรูแล้วก็ทันสมัย ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า ฝั่งคนนั่งยังเป็น manual อยู่ เนี่ยต้องเป็นสเปคตัวท็อปแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยนะฮะที่ทุกท่านเห็นอยู่ มี wireless charger มาให้ แอร์หลังโอ้โหครบเลยนะครับ ความทันสมัยต่างๆ HUD ก็มา Heads Up Display นะครับ แสดงความเร็วแล้วก็ระบบต่างๆ เราเปิดใช้อะไรอยู่ก็แสดงขึ้นไปบนกระจกยิงขึ้นไป สะท้อนขึ้นไป อ๋อ พวงมาลัยได้แค่ขึ้นลงนะฮะ เข้าออกไม่ได้ ก็เลื่อนเอาที่เบาะนั่งเอา เข้าออกขึ้นลงตามแต่ความสูงของท่านนะครับต่ำสุดจมเลยสำหรับคน1.80 เมตรคือ headroom เหลือเยอะมาก การที่เขาใช้ฐานล้อความยาวถึง 2.7 เมตรเนี่ยทำให้เขาสามารถจัดองค์ประกอบห้องโดยสารได้อย่าง คือความสะดวกสบายเนี่ยมา แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะครับการยกระดับคุณภาพการขับขี่สามารถทำได้ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในตำแหน่งคนขับนะครับ legroom กว้าง และตำแหน่งของแป้นคันเร่งเนี่ยจะเยื้องไปด้านขวาอยู่หลังซุ้มล้อหน้า การที่วิศวกรสามารถวางตำแหน่งแป้นคันเร่งตรงนี้ได้เนี่ยก็เนื่องจากการที่ฐานล้อมันยาวถึง 2.7 เมตร การขับขี่มันก็จะมีความมั่นใจมีสมาธิ แล้วก็การเหยียบคันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแม่นยำไม่ผิดพลาดสำหรับคนที่ชอบใส่รองเท้าสไตล์ sneaker รองเท้ากว้างๆ สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย โหแล้วก็จอกว้างมากนะ เวลากดมองกล้องรอบคันก็จะ ชัดเจนนะครับ แผงควบคุมระบบแอร์และจอตรงกลางเนี่ยจัดวางไว้แบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้งานไม่ยากเพราะว่ามีไอคอนบอกไว้อยู่ และยังมีสวิตช์สำหรับเปิดกล้องรอบคัน และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบแบบนี้นะครับ ปกติก็รถราคาเหยียบ 2 ล้านนะก็ถึงจะให้กันจอดให้แบบถอยเข้าซองมั่งจอดขนานฟุตบาทเนี่ยอันนี้จอดอัตโนมัตินะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับในรถใช้งานของ Haval Jolion ราคาล้านกว่าบาทก็มีแล้วนะครับ ไฟในห้องโดยสารนะครับ เป็นสีขาวแบบ LED กระจกแต่งหน้ามีไฟ2หน้าให้ด้วย 2 ดวง เฮ้ยมีทั้ง2ฝั่งเลย ขายผู้หญิงด้วยแน่นอนนะครับรถคันนี้ด้วยดีไซน์ที่มันสวยแล้วเข้าใจพฤติกรรมการใช้งาน ของคนนะครับ ไม่ต้องของคนไทยหรอกของทุกคน ของที่ควรจะมีเนี่ยไม่ต้องมาให้ถามหากันเลยนะครับสำหรับตัวนี้มีโทรออกอัตโนมัติด้วยนะครับ SOS ตัวนี้ก็คือมีพวก telematics มาให้ สามารถเช็คสถานะของรถได้ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ชนไปแอร์แบ็กระเบิด โทรเข้า call center ให้อัตโนมัติ ส่งทีมกู้ชีพมาช่วยเรา นี่คือสิ่งที่มันยังไม่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ แต่อย่าง Haval เนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเขามีให้หมดเลย แอร์แบ็กรอบคัน คู่หน้ามีม่าน มีในเบาะนั่งด้วย แล้วก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะ คุณจะไปแต่งตรงไหนอะ หุ้มหนังเพิ่มเหรอ อาจจะมีชิ้นนี้ไหม หุ้มหนังให้มันนุ่มๆ แต่มันกว้างมาก คืออยากให้มาดูช่วงขาผมเนี่ยที่นั่งลงไปนะครับ ทั้งซ้ายและขวาคือกว้างมาก กล่องเก็บของก็ลึก อ้าว แล้ว USB port อยู่ไหน มี wireless charger แล้ว มันไม่พอนะนาย อ๋อ อยู่ข้างล่าง นี่มีทั้งที่จุดบุหรี่แล้วก็ตัวที่เป็น USB port Type A นะครับ 2 จุด เนี่ยเชื่อมมือถือเข้าไปได้เลย wireless charger ก็ใช้ได้ไม่ต้องเสียบสายให้วุ่นวายคำคำดูลูบๆดู จกๆดู เฮ้ย ข้างหลังก็มี นอกจากแอร์หลังมี USB port ด้วย ไปนั่งข้างหลังกันไปดูกัน ปิดประตูตึบดีมากเลยอ่ะคุณภาพการผลิตโอเคเลยนะครับตัวนี้ประกอบที่โรงงานของ Great Wall Motor จังหวัดระยองประกอบในประเทศไทยนะครับชิ้นส่วนก็จะมีการส่งมาจากประเทศจีนนะรถยนต์ไฮบริดแบบนี้ก็ยังต้องนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศอยู่ ก็นำเข้ามาแล้วก็มาประกอบที่นี่ ชอบความรู้สึกนะครับ ดูเหมือนรถราคาแพงเลยนะครับ สไตล์ยุโรปเลยนะปิดประตูแบบนี้ช่องเก็บของต่างๆครบเฮ้ยให้เบาะนั่งข้างหลัง ตัวใหญ่ครับทั้งในส่วนของที่นั่งแล้วก็พนักพิงโดยเฉพาะพนักพิงท่วมเลยที่วางแขนต้องมาโอเคไม่ใช่ทิ้งลงไปดังโป้งล่างลงไปนะครับมันต้องค้างอย่างนี้ นะมันจะได้สูงขึ้นมาแล้วก็ไม่เมื่อยเวลาที่เรายกไหล่ขึ้นมาเนี่ยพยุงกล้ามเนื้อบ่าซ้ายขวาที่วางแก้วโอเคเลยนี่ไงมีแอร์หลัง USB port รถเป็นขับเคลื่อน2ล้อหน้านะครับไม่มีอุโมงค์เพลาขับเตี้ยๆนูนขึ้นมาให้เกะกะนะครับสามารถนั่งแบบ5คนได้สบายๆแล้วรถกว้างมากดูสิ กว้างจริงครับ ตัวนี้ผมว่า ถ้าราคามาแบบ โอเคหน่อยนะโอ้โหขายดีนะครับเพราะว่ารถสวยแล้วก็ภายในเนี่ยกว้าง เนี่ยครับ โหกว้างมากเหลือๆ แล้วก็สามารถชมวิวกับ เพื่อนได้ทั้งคันนะครับไม่ใช่ซันรูฟเฉพาะข้างหน้านี่ซันรูฟบานมาถึงนี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาปิดเนี่ยเขาปิดด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับไม่ต้องหาแผ่นมาเสียบนี่ โดยรวมนะครับที่ผมเห็นหน้าตาของรถเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับเส้นสายของรถทำออกมาแบบ ดูดีอะนะฮะอุปกรณ์ที่ให้ทั้งภายนอกภายในเรียกได้ว่าเนียบแล้วก็พรีเมียมฟังก์ชันต่างๆมาครบนะครับในเรื่องของพับเบาะนะฮะพอมีซันรูฟก็เปิดง่ายใช้งานง่ายเรื่องของการบำรุงรักษานะครับดูแล้วเขา layout ต่างๆที่เขาจัดวางเนี่ยเหมือนใน H6 เลยแบบนี้ดูแลไม่ยากนะครับคงจะเหลือเรื่องของการขับขี่นะฮะเพราะว่าพอมาเป็นเหมือน BSUV crossover แล้วลดทอนในเรื่องของโครงสร้างของระบบกันสะเทือนไปพอสมควรนะครับโดยเฉพาะด้านหลังตัวนี้เป็นคานแต่ถามว่ารถในราคาล้านกว่าบาทเนี่ยคู่แข่ง Honda HR-V นะครับหรือแม้แต่ Toyota Corolla Cross ช่วงล่างด้านหลังเขาเป็นคานกันหมดนะจะมีแค่ Toyota CHR ที่ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็น Double Wishbone ปีกนก 2 ชั้นตัวนั้นเขาก็เหมือนเขาคุยได้นะครับตัวนี้คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องระบบไฮบริดนะแน่นอน 20 กิโลเมตรต่อลิตรต้องเห็นเพราะว่าเป็น 1.5 เบนซิน NA บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าความแรงเนี่ยคือมันก็ถือว่ากลมกล่อมนะคืออันนี้สเปคที่เขาแจ้งมานะครับ190 แรงม้าแต่ว่าขับจริงต้องลองอีกทีเพราะว่าไม่มีตัวเทอร์โบมาช่วยเหมือนใน H6 และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดไว้คือความแม่นยำของระบบความปลอดภัยของเขาคุยว่ามีเยอะ เยอะกว่าทุกค่ายนะครับแต่มันใช้งานแล้วมันแม่นยำเสถียรไหมตรงนี้ก็ยังเป็นคำถามนะเวลาบอกว่านี่คือรถจากจีนนะครับประกอบไทยแต่ชิ้นส่วนหลักๆมาจากจีนไงแม้แต่พวกเหล็กนะครับมาใช้ robot นะครับเชื่อม welding ที่เมืองไทยทำสีที่เมืองไทยแต่ในส่วนของพวกประตู Body ต่างๆ ก่อนที่จะเชื่อมมาเป็นตัว cockpit เนี่ย เขา stamping มาแล้วจากที่เมืองจีนนะครับ ไม่มีโรง stamping อยู่ที่โรงงานที่ระยองนะครับ ตรงนี้ก็มันก็เป็นเหมือนเราทำหน้าที่ประกอบนะแต่คุณภาพของเนี่ยจะเป็นอย่างไร ตรงนี้ต้องดูยาวๆนะครับ ปีที่เราคุยกันคือปี 2021 ตรงนี้ต้องดูนะเพราะว่าเมืองไทยสภาพอากาศการใช้งานนี่เราโหดอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้เป็นข้อมูลไว้ เขายังเป็นรถจีนอยู่ไหม มันก็จีน 100%นะ ของที่เอามาเนี่ยคือมาจากนู่นหมดเลย แล้วมาประกอบที่นี่มาทำสีที่นี่ใช้คนไทยในการประกอบแค่นั้นเองนะครับ แม้แต่นอกจาก body แล้วเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ ระบบไฮบริดมอเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมาจากจีนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือให้เป็นข้อมูลไว้นะฮะไม่ใช่ว่ามีของใหม่เห็นสวยเชียร์ให้ซื้ออย่างเดียว ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อมันไหม แต่ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบแต่รถเนี่ยน่าสนใจจริงๆ มาแบบเหมือนยกมาตรฐานเลยนะจะเห็นว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่กล้าแล้วจะไม่กล้ากัก option feature ระบบความปลอดภัยไว้แค่ตัวท็อปแล้วเพราะเจอรถแบบที่เป็นแบรนด์จีนแท้ๆเนี่ยโอ้เขาจัดเต็มมากๆ แล้วราคามันอยู่แถวๆเนี้ยคือเราพอเดาได้ H6 1249 นะครับแล้วก็ล้านหนึ่งกว่าๆตัวนี้มันก็มี H6 เป็นเพดานแค่นั้นเองเนี่ยคือราคามันอยู่แถวนี้เป็นรถไฮบริดจะไปเอา 7-8 แสนเหมือนในอินเทอร์เน็ตเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเขาทำมาเนี่ยตลาดเขาตลาดเดียวกับ Honda HR-V เลยสำหรับ Haval Jolion นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าผมมีโอกาสได้ทดลองขับ เดี๋ยวจะเจาะลึกมากกว่านี้ หลายคนอยากรู้แน่นอนในเรื่องของคุณภาพการขับขี่ แล้วก็เรื่องของระบบกันสะเทือนใช่ไหมครับ ก็ติดไว้ก่อน ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์รวมถึงรีวิวทดสอบสำหรับ Haval Jolion แล้วก็รถรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ช่อง DriveAutoBlog อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ